สวัสดีค่ะ พามาดูต้นบุกนะคะ ต้นบุก ลำต้นใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหัวมันนะคะ หัวบุกค่ะ อันนี้เป็นยอดอ่อน ที่แตกขึ้นมาใหม่ ลำต้นใหญ่มากเลยค่ะ ใหญ่มากๆ คือไม่กล้าจับค่ะ เพราะไม่รู้ว่าเป็นบุกคันหรือว่าบุกกินได้อะค่ะเดินสำรวจสวนแล้วเจอกล้วยค่ะ กล้วยอยู่ไม่สูงด้วยค่ะ เป็นกล้วยส้มค่ะ ลูกจะเป็นเหลี่ยมๆค่ะ อันนี้ต้องเอาไปนึ่งหรือไม่ก็ไปต้มก่อนนะคะ ถึงจะอร่อย ถ้ากินแบบที่ยังไม่ผ่านความร้อนมันจะไม่อร่อยค่ะ มันจะส้มๆ สมชื่อกล้วยส้มค่ะอันนี้เป็นต้นมะไฟจีนนะคะ สูงเท่าต้นกล้วยแล้วค่ะ โตเร็วมากๆ นี่ก็มะไฟจีนค่ะ เก็บฝรั่งค่ะ ฝรั่งสุกแล้ว สีเขียวอ่อนๆ ออกจะไปทางเหลืองแล้วค่ะ